สวัสดีค่ะ เรรัตฟ้านะคะหนึ่งในสองสาวที่เต้นเปิดรายการชิงร้อยชิงล้าน ว้าวว้าวว้าวค่ะ ถ้าถามถึงจุดเริ่มต้นที่เรได้เข้ามาเต้นในรายการชิงร้อยชิงล้านนะคะ เรต้องบอกก่อนเลยว่าเรเป็นคนชอบเต้นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ เรจำได้นะว่าช่วงเด็กๆเนี่ยเรจะยืนเต้นอยู่หน้ากระจกก่อนอาบน้ำเรจะต้องยืนเต้นแล้วเรต้องร้องเพลงว่าจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เออมันเหมือนเราชอบแล้วเราเห็นพี่สองคนนั้นเต้นแล้วเรารู้สึกชอบจังเลยทำไมพี่เขาสวยจังพอหลังจากนั้นที่เรได้มีโอกาสขึ้นมาเรียนที่กรุงเทพนะคะขึ้นช่วงปีสองเนี่ยค่ะคือได้มีโอกาสไป cast ในรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวเขาหาอีกหนึ่งสาวไปเต้นคู่กับแอมมี่ก็คือเพื่อนที่เต้นคู่เรนั่นเองนะคะวันนั้นเรไป cast เรก็ได้เลยเขาบอกอ่ะคนนี้แหละเอาคนนี้เลยแล้วเรก็กลับมาคิดชั่งใจว่าอ้าวแล้วแล้วเรียนล่ะเพราะมันถ่ายพุธพฤหัสมันชนกับวิชาแลบต้องเข้าแลบ แล้วชนกับวิชาที่มันสำคัญคือมันไม่สามารถหยุดได้มันจะตามเพื่อนไม่ทันอ่ะหลายๆอย่างแล้วเดี๋ยวเราก็ต้องยืดเยื้อเรียนไปอีกเรตัดสินใจเลยว่าอ่ะเดี๋ยวเรจะเปลี่ยนเส้นทางเดินใหม่ละเอาทางนี้แหละเราชอบเต้นใช่ไหมโอเคเราจะเดินทางนี้ตอนนั้นก็ยังไม่ได้มั่นใจนะคะว่าอาชีพนี้จะสามารถเลี้ยงดูเราได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่าแต่เลก็ไม่ติดใจอะไรเพราะเลอยากจะทำในสิ่งที่เลรักก็เลย drop เรียนที่พระจอมเกล้านครเหนือเลยช่วงชั้นปีที่สองแล้วก็เลยได้มีโอกาสไปเต้นในรายการชิงร้อยชิงล้านว้าวว้าวค่ะ ถ้าถามถึงผลตอบรับจากเพื่อนร่วมงานหรือแฟนคลับนะคะช่วงแรกๆที่เลเข้ามาในวงการผลตอบรับไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนก็ไม่ค่อยรู้จักแม้แต่พี่ๆแก๊งสามช่ายังไม่รู้จักชื่อเราเลยเหมือนว่าเราจะเป็นคนนิ่งๆคนภายนอกเห็นคิดว่าเราหยิ่งไม่ยิ้มคือพอไม่ยิ้มดูเป็นโกรธตลอดเวลาเลเข้าวงการนี้มาตอนอายุสิบเก้าจนตอนนี้เลอายุยี่สิบแปดแล้วเลได้มีโอกาสเล่นละครชิงร้อยชิงล้านเพราะเลอ่ะไปเรียนต่อในคณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการแสดงประยุกต์ของมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตพอได้มีโอกาสเล่นละครปุ๊บเต็มที่เลยจัดเต็มเลยมันทำให้ผลตอบรับดีขึ้นก่อนหน้านั้นท้อไหมก็ท้อนะคะทำไมเอ้ยพี่เขาจำเราไม่ได้เลยหรือไปที่ไหนไปงานอื่นไปงานที่เป็นเอ่อเล่นละครสามสิบห้าดาราโชว์เดอะซีรีส์เนี่ย มาเล่นช่วงที่เลบูมในละครชิงร้อยเหมือนกัน คือมาพร้อมกันมันเป็นจังหวะชีวิตพร้อมกันเลย มันรู้ทำให้เลรู้สึกดีขึ้นว่าเฮ้ยมีคนจำฉันได้แล้ว พอเป็นอย่างเงี้ยเลก็มีกำลังใจขึ้น แล้วก็อยากจะทำอะไรต่อยอดในวงการนี้ต่อไปอีก อย่างแบบมีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง หรือสร้างผลงานให้คนติดตามมากขึ้นค่ะ เรื่องอุปสรรคในวงการนี้เหรอคะ ก็น่าจะเป็นหน้าตาของเลนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าหน้าตาสวยหรืออะไรนะ คือหน้าตานิ่งแล้วหยิ่ง พอคนรอบข้างที่เขาไม่ได้รู้จักเราจริงๆอะค่ะ เขาเห็นเราเขาไม่กล้าคุยกับเรา แต่พอเขาได้เข้ามารู้จักเราจริงๆ ได้พูดคุยกันจริงๆเนี่ย ชื่นชอบค่ะ ทุกคนก็ชื่นชอบแล้วก็รักในตัวเลรักสิ่งที่เลเป็น ถึงเลจะเป็นคนพูดตรง แต่เลก็พูดมาจากใจจริง แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องของงานค่ะงานเนี่ยมันจะได้มาจากคอนแทคต่างๆ แล้วสมัยก่อนคือเลเป็นคนตื่นสายชอบตื่นสายทำให้เลพังมาแล้วอะเลก็มาปรับตัว การที่เราตื่นสายไม่ตรงต่อเวลาไม่ดีอยู่แล้ว ไม่ไม่ใช่แค่วงการนี้ทุกๆงาน ทุกๆอย่างทุกอาชีพใช่ไหมคะ ก็ถามว่าท้อไหมท้อค่ะ ช่วงแรกๆก็จะมีท้อบ้างนะคะ งานน้อยหรือแบบไม่ค่อยมีงาน บางทีมีก็มีแล้วตรงกันชนกัน ปรับเวลาไม่ถูกไหนจะเรียนอีกไหนจะงานอีกมันหลายๆอย่าง แต่เลก็ผ่านมาได้ค่ะ จากนักเต้นสู่นักแสดงมืออาชีพ มันเป็นเส้นทางของการที่เราเข้ามาในวงการนี้ค่ะ เราก็ได้มีโอกาสรู้จักโมเดลลิ่ง ได้ส่งงานการแสดงต่างๆ ก็เริ่มมีผลงานการแสดงมากขึ้น แล้วก็ได้ไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต คณะศิลปกรรมศาสตร์สาขาการแสดงประยุกต์ เราก็ต่อยอดค่ะแต่พอช่วงอายุ ยี่สิบห้า งานเริ่มน้อยลง เลยก็ตัดสินใจไปเต้นงานกลางคืน ก็คือเป็นตามผับงานกลางคืนแล้วได้ไปเจอที่ สามสิบห้า ดาราโชว์ เลยเข้าไปเต้นในร้านนี้ เลยได้มีโอกาสรู้จักกับบอสของ สามสิบห้า ดาราโชว์ เขาบอกว่าพี่อยากทำซีรีส์เลมาเป็นนางเอกได้ไหมเลตอนนั้นคือเลตกใจมากทำไมถึงเลือกเล เลก็จะมีผลงานคือมีแบบไปเล่นเป็นต่อ มีไปเล่นตามละครอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีคนในร้านเนี่ยเห็นผลงานเราตามเฟซตาม ไอ จี แล้วบอสเนี่ยก็เลยได้ให้โอกาสเป็นนางเอก พอเล cast เลผ่าน เลก็เลยได้มีโอกาสเลยเป็นนางเอกเต็มตัว แล้วเรื่องราวของ สามสิบห้า ดาราโชว์เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับผู้หญิงทำงานกลางคืนซีรีส์ สามสิบห้า ดาราโชว์นะคะ ก็เป็นสิ่งที่เลภูมิใจมากๆเลย พอได้มีโอกาสเล่นปุ๊บเลตัดสินใจเลยไม่รีรออะไรแล้ว เต็มที่อย่างน้อยมันก็จะเป็นผลงานที่อยู่กับเราตลอด อุปสรรคในการเป็นนักแสดงเหรอคะ จะมีบางบทนะคะที่เลเข้าไม่ถึง อย่างแบบตลกเลสายดราม่า เลรู้สึกว่าเลทำได้ดี แต่ถ้าเป็นสายตลกสายแบบโบ๊ะบ้าอย่างเงี้ย จริงๆเลไม่ถนัดเลยนะ ไม่รู้อะแต่ทำไมในรายการชิงร้อยคือทุกคนบอกว่าเลตลก แล้วก็อุปสรรคเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ contract งานนะคะ เลไม่มีโมเดลลิ่งของตัวเอง เลส่งงานด้วยตัวเองได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือไม่ได้ บางทีเนี่ยเรายังไม่มีผลงานใช่ไหมคะ ก็ได้งานยากนะ ไม่มีคนช่วย support แล้วบางทีเลก็ได้แต่บทเสริมตัวหลักอะบางทีได้นะ แต่ไปตรงกับถ่ายรายการชิงร้อยอะคือวันต้องเยอะแยะ ชิงร้อยเนี่ยเราถ่ายแค่สี่วันต่อเดือนเองนะคะ พุธพฤหัสอาทิตย์นี้เสร็จแล้วอาทิตย์ต่อไปคือว่าง แล้วมันไปตรงแค่วันเดียวอะคือคิวมาแล้วยี่สิบคิวแต่ตรงชิงร้อยแค่วันเดียว มันก็ไม่ได้เลยเลยทำให้เราเสียโอกาสแบบนี้ตลอดค่ะ มันก็เลยเป็นอุปสรรคสำหรับเล และเลก็ยังเลือกชิงร้อยชิงล้านเป็นอันดับหนึ่งของเลเสมอ การแก้ปัญหาจากอุปสรรคต่างๆสำหรับเลเหรอคะ ทุกๆอย่างมันทำให้เราต้องตัดสินใจ แล้วพอเราตัดสินใจแล้วอ่ะ เราก็ต้องยอมรับผลที่มันตามมา คือทุกอย่างต้องมีสติอะค่ะทำอะไรแล้วผลที่ตามมาเป็นยังไงก็ต้องยอมรับให้ได้ เราถึงจะอยู่ได้ค่ะ ความภูมิใจในเส้นทางสายบันเทิงนี้สำหรับเลเลภูมิใจมากๆค่ะ คือมันเกินคาดไปแล้วอะจากเด็กบ้านนอกคนนึง แล้วได้มาเต้นอยู่ในรายการชิงร้อย ได้มาเป็นนางเอกซีรีส์อีก
มองหาอะไรครับ
มองหาผู้จัดการร้านนะคะ ไม่มาสักทีเลยอะรอนานมากแล้ว คือถึงแม้ว่าเส้นทางมันจะลำบาก แล้วมันเดินมาไกล มันเป็นกำลังใจให้เลมากๆค่ะ ขอให้ผลงานของเลทุกๆอย่างเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนมีความสุข ได้เห็นได้ดูแล้วมีความสุขกับมัน เลก็ขอแค่นี้ภูมิใจแล้วค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ อยากจะฝากให้กับคนที่อยากจะเข้าวงการบันเทิง เป็นตัวเองค่ะ เป็นตัวเองให้มากที่สุด อย่าหยุดพัฒนาตัวเองค่ะ อะไรใหม่ๆเนี่ยเรียนรู้ไว้ เลยเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ที่อยากจะเดินเส้นทางนี้หรืออาชีพอื่นๆ เป็นกำลังใจให้หมดเลยค่ะ และเลก็จะเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สร้างผลงานดีๆออกมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยค่ะ บ๊ายบาย